สวัสดีค่ะนักเรียนกลับมาพบกับคุณ Kru Pavatree ในรายวิชาภาษาไทยระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะคะสำหรับวันนี้เรายังคงอยู่กันที่เรื่องประโยคนะคะ จากชั่วโมงที่แล้วที่นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับประโยคความเดียวไปแล้ว ในชั่วโมงนี้นะคะ เราจะมาต่อกันที่ประโยคความรวม แต่ก่อนที่นักเรียนจะไปศึกษาเกี่ยวกับประโยคความรวมนะคะ คุณครูอยากให้นักเรียนเนี่ยเตรียมสมุดปากกานะคะสำหรับจดบันทึกความรู้นะคะ ในวันนี้ไปพร้อมๆกับคุณครูนะคะถ้านักเรียนพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันที่ความหมายนะคะของประโยคความรวม ประโยคความรวมนะคะก็คือประโยคความเดียว2ประโยครวมกันนะคะ โดยใช้สันธานเป็นตัวเชื่อมนะคะ ให้นักเรียนจำไว้ว่าประโยคความเดียว2ประโยครวมกันจะกลายเป็นประโยคความรวมนะคะ ซึ่งโครงสร้างของประโยคก็คือประโยคความเดียว2ประโยคนะคะ เชื่อมด้วยสันธานนะคะ ขั้นกลางนะคะ ประโยคนั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูชนิดของประโยคความรวมนะคะ ประโยคความรวมเนี่ยถ้าแบ่งตามชนิดของสันธานเนี่ยเราจะแบ่งได้ทั้งหมด4ชนิดด้วยกันนะคะ 1. ประโยคความรวมที่มีเนื้อความคล้อยตามกันนะคะ 2. ประโยคความรวมที่มีเนื้อความขัดแย้งกัน 3. ประโยคความรวมที่มีเนื้อความเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง และสุดท้ายนะคะ ประโยคความรวมที่มีเนื้อความเป็นเหตุเป็นผลทวนอีกครั้งมี4ชนิดก็คือ คล้อยตามกัน ขัดแย้งกัน เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง และเป็นเหตุเป็นผลนะคะ ทีนี้เรามาดูทั้ง4ชนิดนี้แตกต่างกันอย่างไรนะคะ เริ่มต้นที่ชนิดที่1นะคะชนิดที่1ประโยคความรวมที่มีเนื้อความคล้อยตามกัน อันนี้เราจะพบสันธานเชื่อมนะคะ คือคำว่าและกับ แล้ว แล้วจุดๆๆก็คำว่าก็ พอจุดๆๆก็ ทั้งจุดๆๆและนะคะ เราจะพบสันธานพวกนี้อยู่ในประโยคความรวมที่มีเนื้อความคล้อยตามกันนะคะ มาดูตัวอย่างประโยคนะคะ พ่อและแม่ไปตลาดนะคะ สันธานเชื่อมก็คือคำว่าและนะคะ เชื่อมประโยค2ประโยคก็คือ พ่อไปตลาด แม่ไปตลาดนะคะ ใช้คำว่าและนะคะ เชื่อมประโยค2ประโยคนี้ให้กลายเป็นประโยคเดียวกัน เห็นไหมคะว่าประโยค2ประโยคนี้มีเนื้อความที่เป็นยังไงคะ ไปในทิศทางเดียวกันนะคะ ต่อไปนะคะ ประโยคต่อไป น้องชอบกินข้าวไข่ดาวแล้วก็ข้าวไข่เจียวนะคะ เราพบสันธานก็คือคำว่าแล้วก็นะคะ ประโยค2ประโยคก็คือ น้องชอบกินข้าวไข่ดาวประโยคที่1นะคะ ประโยคที่2น้องชอบกินข้าวไข่เจียวนะคะ ใช้แล้วก็เชื่อมประโยคทั้ง2ประโยคนี้ให้กลายเป็นประโยคเดียวกันนะคะอ่ะต่อไปนะคะ เธอทำการบ้านและฟังเพลงไปพร้อมๆกันนะคะ สันธานเชื่อมก็คือคำว่าและนะคะคำว่าและ ได้ประโยคที่1เธอทำการบ้านประโยคที่1นะคะ ประโยคที่2เธอฟังเพลงนะคะ ประโยคที่2ได้ไหมคะ ต่อไปฉันรักพ่อและแม่ สันธานเชื่อมก็คือคำว่าและนะคะ ได้ประโยค2ประโยคก็คือประโยคที่1ฉันรักพ่อ ประโยคที่2ก็คือฉันเป็นยังไง รักแม่นะคะ2ประโยค ต่อไปนะคะ นิดกับหน่อยชอบกินชาเขียว สันธานเชื่อมก็คือคำว่ากับนะคะ ได้ประโยคที่1นิดชอบกินชาเขียวประโยคที่1นะคะ ประโยคที่2หน่อยชอบกินชาเขียวประโยคที่2ได้ไหมคะอ่ะต่อไปตัวอย่างต่อไป ฉันอาบน้ำแล้วเข้านอนนะคะ สันธานเชื่อมก็คือคำว่าแล้ว ได้ประโยค2ประโยคก็คือประโยคที่1ฉันอาบน้ำนะคะ ประโยคที่1ต่อไปฉันเข้านอนเป็นประโยคที่2นั่นเองได้ไหมคะอ่ะต่อไปนะคะ เรามาดูประโยคความรวมที่มีเนื้อความขัดแย้งกันนะคะ ก็คือเนื้อความที่เป็นยังไงคะ ไม่ตรงกันนะคะ มักจะเจอสันธานก็คือแต่ แต่ว่า แต่ทว่า แม้จุดๆๆก็ กว่าจุดๆๆก็ ถึงจุดๆๆแต่จุดๆๆก็มักจะเจอพวกนี้นะคะ เชื่อมประโยคนะคะอ่ะเรามาดูตัวอย่าง ฉันมาโรงเรียนแต่น้องอยู่บ้านนะคะ สันธานเชื่อมก็คือคำว่าแต่นะคะ แต่อ่ะได้ประโยค2ประโยคก็คือ ประโยคที่1 ฉันมาโรงเรียน ประโยคที่2น้องอยู่บ้านนะคะ ใช้แต่เชื่อมประโยค2ประโยคนี้ให้กลายเป็นประโยคเดียวกัน แต่มีเนื้อความที่ขัดแย้งกันได้ไหมอ่ะต่อไปนะคะ ตุ๊กกี้ไม่สวยแต่ว่านิสัยดีอ่ะเจอคำสันธานก็คือคำว่าแต่ว่านะคะ ได้ประโยค2ประโยคก็คือประโยคที่1ตุ๊กกี้เป็นยังไงไม่สวย ประโยคที่2ตุ๊กกี้นิสัยดีนะคะ ใช้คำว่าแต่ว่าเนี่ยเชื่อมประโยค2ประโยคนี้ให้กลายเป็นประโยคเดียวกันที่มีเนื้อความที่ขัดแย้งกันได้ไหมอ่ะต่อไปนะคะ ตัวอย่างต่อไป ถึงเธอไม่ไป ถึงเธอไปอ่ะขอโทษ ถึงเธอไปฉันก็ไม่ไปอ่ะเจอสันธานก็คือคำว่าถึง ก็ นะคะ เชื่อมประโยค2ประโยคก็คือเธอไปประโยคที่1ประโยคที่2ฉันไม่ ไปนั่นเองโอเคไหมคะอ่ะต่อไปนะคะ โหน่งอยากรวยแต่ใช้เงินฟุ่มเฟือยนะคะ เจอคำสันธานก็คือคำว่า แต่ นะคะ ประโยคที่1โหน่งเป็นยังไงโหน่งอยากรวย ประโยคที่2โหน่งใช้เงิน ฟุ่มเฟือยนั่นเองได้ไหมอ่ะต่อไปฉันเตือนเขาแล้วแต่เขาไม่เชื่อ สันธานก็คือคำว่า แต่ นะคะ ประโยคที่1ฉันเตือนเขาแล้วนะคะ ประโยคที่2เขาไม่เชื่อนั่นเองได้ไหมคะอ่ะต่อไป เขาอยากมากรุงเทพแต่เขาไม่มีเงิน อ่ะสันธานเชื่อมก็คือคำว่าแต่ นะคะ ประโยค2ประโยค เขาอยากมากรุงเทพประโยคที่1ประโยคที่2เขาไม่มีเงินใช้แต่เชื่อมประโยคให้ประโยคเป็นยังไงคะ เป็นประโยคเดียวกันแต่มีเนื้อความที่ขัดแย้งกันนะคะ ต่อไปถึงเขาจะป่วย เขาก็มาทำงานนะคะ เจอสันธานเชื่อมก็คือคำว่าถึงกับคำว่าก็นะคะ ได้ประโยค2ประโยคก็คือเขาเป็นยังไงคะ เขาป่วยกับประโยคที่2คือเขามา ทำงานนั่นเองนะคะ ได้ไหม อ่ะ ต่อไปนะคะ ประโยคความรวมที่มีเนื้อความเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือให้เราเลือกสิ่งใดสิ่งหนึ่งมักจะเจอสันธานก็คือคำว่าหรือ ไม่จุดๆๆก็หรือไม่จุดๆๆก็อยู่ในประโยคนะคะอ่ะมาดูตัวอย่างประโยค ไม่เธอก็ฉันต้องไปทำงานอ่ะไม่เธอก็ฉันต้องไปทำงานเราจะเจอสันธานก็คือคำว่า ไม่ นะคะไม่กับคำว่าก็นั่นเองนะคะจะได้ประโยค2ประโยคก็คือ เธอต้องไป ทำงานประโยคที่1กับฉันต้องไปทำงานประโยคที่2ก็คือให้เลือกระหว่างเธอหรือฉันต้องเป็นยังไงคะไปทำงานนั่นเองนะคะต่อไปนะคะตัวอย่างต่อไป คุณอยากเป็นหมอหรือเป็นทนายความนะคะเจอสันธานก็คือคำว่าหรือนะคะให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งก็คือคุณอยากเป็นหมอประโยคที่1กับคุณอยากเป็นทนายประโยคที่2นะคะให้เลือกระหว่างหมอกับทนายนั่นเองนะคะต่อไปตัวอย่างต่อไปนะคะ เธออยากไปเที่ยวน้ำตกหรือทะเลนะคะสันธานเชื่อมก็คือคำว่า หรือนะคะได้ประโยค2ประโยคก็คือเธออยากไปเที่ยวน้ำตกประโยคที่1เธออยากไปเที่ยวทะเลประโยคที่2ให้เลือกระหว่างน้ำตกกับทะเลนะคะอ่ะต่อไปตัวอย่างต่อไปนะคะ เธอชอบเล่นดนตรีไทยหรือดนตรีสากลนะคะเจอสันธานเชื่อมก็คือคำว่าหรือนะคะประโยคที่1เธอชอบดนตรีไทยกับประโยคที่2เธอชอบดนตรีสากลให้เลือกระหว่างดนตรีไทยกับดนตรีสากลนั่นเองได้ไหมอ่ะต่อไปนะคะคุณต้องการชาหรือกาแฟนะคะเจอสันธานก็คือคำว่าหรือให้เลือกระหว่างชากับกาแฟนั่นเองนะคะต่อไปแก้ว หรือไม่ก็ก้อย ไปช่วยแม่ยกของนะคะเจอสันธานเชื่อมก็คือคำว่าหรือไม่ก็นะคะให้เลือกระหว่างแก้ว ก้อยนี่แหละสองคนนี้ต้องไปเป็นยังไงคะช่วยแม่ยกของได้ไหมต่อไปลูกจะกินข้าวหรือทำการบ้านนะคะสันธานก็คือคำว่าหรือนะคะให้เลือกระหว่างลูกจะกินข้าวหรือลูกจะเป็นยังไงคะไปทำการบ้านนั่นเองได้ไหมอ่ะต่อไปนะคะประโยคความรวมนะคะชนิดสุดท้ายก็คือประโยคความรวมที่มีเนื้อความเป็นเหตุเป็นผลนะคะ เจอสันธานก็คือเพราะ เพราะว่า ฉะนั้นจุดจุดจุดจึงเหตุเพราะเหตุว่าเพราะจุดจุดจุดจึงนะคะเจอสันธานพวกนี้อยู่ในประโยคแสดงความเป็นเหตุและเป็นผลนะคะตัวอย่างเช่นเพราะเขาไม่อ่านหนังสือจึงสอบตก นะคะสันธานก็คือคำว่าเพราะจุดจุดจุดจึงนะคะ ได้ประโยคนะคะสองประโยคก็คือประโยคที่เป็นเหตุเป็นผลเรามาดูเหตุกับผลนะคะเหตุเพราะเขาเป็นยังไงคะ ไม่อ่านหนังสือจะเป็นเหตุผลที่ตามมาก็คือ อ่ะเขาสอบตก เขาไม่อ่านหนังสือ เขาสอบตกนั่นเองนะคะอ่ะต่อไปนะคะ ตัวอย่างต่อไป เธอเป็นคนน่ารัก จึงมีคนจีบเธอหลายคนอ่ะสันธานก็คือคำว่า จึงนั่นเองนะคะ ได้ประโยค2ประโยคนะคะ เหตุก็คือเป็นยังไง เธอเป็นคนน่ารักอ่ะน่ารักเป็นเหตุ ต่อไป คนจีบเธอหลายคน อันนี้จะเป็นผลนะคะ เหตุเพราะเป็นคนน่ารักผลก็เลยมีคนจีบหลายคนนั่นเองได้ไหมอ่ะต่อไปนะคะ เพราะฝนตกหนักน้ำจึงท่วมนะคะ สันธานก็คือคำว่าเพราะจุดจุดจุดจึงนะคะ เหตุเป็นยังไงคะฝนตกหนักผลน้ำจึงท่วมนั่นเองได้ไหมอ่ะต่อไป ฉันเป็นหวัดเพราะโดนฝน อ่ะเพราะเป็นสันธานเชื่อมใช่ไหมคะอ่ะ เหตุเพราะอะไรอ่ะเพราะโดน ฝน อ่ะขอโทษนะคะอ่ะเหตุเพราะโดนฝนผลเป็นยังไงอ่ะเป็นหวัดนั่นเองได้ไหมต่อไปหนังสือเล่มนี้แพงเพราะฉะนั้นเขาจึงห่วงมาก นะคะสันธานก็คือคำว่าเพราะฉะนั้น เหตุเป็นยังไงอ่ะหนังสือ แพงผล เขาจึงห่วงมากนั่นเองได้ไหมอ่ะต่อไปเธอมีความเพียรพยายามจึงประสบความสำเร็จนะคะอ่ะ สันธานคือคำว่าจึงนะคะเหตุเป็นยังไงเหตุเธอมีความเพียรพยายามผลเธอจึงประสบความสำเร็จนั่นเองได้ไหมคะอ่ะต่อไปนะคะเรามา ลองทำแบบฝึกดูนะคะอ่ะข้อที่1บอกว่า พ่อและแม่ มีพระคุณต่อเราอ่ะนักเรียนคิดว่าเป็นประโยคความรวมชนิดไหน ติ๊กตอกติ๊กตอกเป็นประโยคความรวมที่มีเนื้อความ คล้อยตามกันอ่ะถูกต้องนะคะเพราะนักเรียนสังเกตมีสันธานเชื่อมก็คือคำว่า และนะคะเชื่อมประโยคอ่ะอันนี้คล้อยตาม คล้อยตามอ่ะ ต่อไปนะคะข้อที่2พี่ชอบกินผักแต่น้องชอบกินผลไม้อันนี้ประโยคความรวมที่มีเนื้อความ ขัดแย้งนะคะเพราะว่าเจอสันธานก็คือคำว่าแต่นะคะเชื่อมประโยค2ประโยคก็คือพี่ชอบกินผักประโยคที่1น้องชอบกินผลไม้ประโยคที่2นะคะต่อไปไม่เธอก็ฉันต้องออกไปหน้าห้อง อ่ะอันนี้เป็นประโยคความรวมที่ ให้เลือกนะคะ เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ สันธานก็คือคำว่าไม่ก็นะคะ ก็คือให้เลือกระหว่างเธอนี่แหละกับฉัน คนใดคนหนึ่งต้องเป็นยังไงคะ ออกไปหน้าห้อง ได้ไหมคะ ต่อไป เขาทุจริตในการสอบจึงถูกปรับตกอ่ะทุกวิชา ทุกวิชาอ่ะเจอสันธานเชื่อมก็คือคำว่าจึงนะคะ เหตุเป็นยังไงคะ ทุจริตเขาทุจริตในการสอบเป็นเหตุ ผลก็คือถูกปรับตกทุกวิชา อันนี้เป็นเหตุ เป็นเหตุเป็นผลนะคะอ่ะต่อไปนะคะ เรามาสรุปนะคะสำหรับประโยคความรวมนะคะ ประโยคความรวมก็คือประโยคความเดียว2ประโยครวมกันอย่างที่คุณครูบอกนะคะจำไว้ว่าประโยคความเดียว2ประโยครวมกันจะกลายเป็นประโยคความรวมนะคะ โดยใช้สันธานเชื่อม ซึ่งสันธานเชื่อมเนี่ยจะมีโครงสร้างก็คือประโยคความเดียว ประโยคความรวมและมีสันธานเชื่อมเป็นยังไงคะ อยู่ตรงกลางของประโยคนะคะ ซึ่งจะแบ่งได้ทั้งหมด4ชนิดตามสันธานเชื่อมก็คือ คล้อยตามกัน ขัดแย้งกัน เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งและเป็นเหตุเป็นผลนั่นเองนะคะ ให้เราสังเกตสันธานแล้วจะจำแนกชนิดนะคะของประโยคความรวมได้อ่ะทีนี้สำหรับวันนี้ในชั่วโมงนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบบทเรียนเรื่องประโยคความรวมแค่นี้ในชั่วโมงต่อไปนะคะ เราจะเจอประโยคสุดท้ายนั่นก็คือประโยคความซ้อนนั่นเองนะคะอ่ะเจอกันในชั่วโมงต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ